สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Breakout นะครับ ใน episode พิเศษที่หนึ่งนะครับ ในผลัด อ่าเจ็ดถึงสิบสอง นะครับ อ่ะก่อนไปเล่นนะครับ เดี๋ยวรับรางวัล episode หลักก่อนนะครับ ที่เพิ่งรีไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อ่ะก็ได้เพชรมา โอเค แล้วก็รับรางวัลนะครับ อ๋อ นี่ไงสำรับครบแล้ว แล้วก็กด กดตรงนี้เนาะ ขอบคุณที่ตั้งใจทำให้นะ พอกินแล้วรู้สึกมีแรงขึ้นเยอะเลย อร่อยจนอยากกินอีก อ๋อ ได้เป็นขอบคุณนะนะครับ แต่เราก็ต้องไปดูอีกอะว่า เดี๋ยวปุ่มมันกดไม่ค่อยไปเลยไอ้ตรงดูของขวัญเนี่ย อ๋อ ได้ละ เดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกเดี๋ยวไอ้ต้องไปดูอีกทีอะว่าไอ้สุดยอดไปเลยชอบมาก ว้าว แล้วก็อืมเนี่ย มันจะ ต้องจัดแบบไหน เดี๋ยวผมลองจัดอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ผมเอาตามนี้แล้วกันดูซิว่าจะได้อะไร เฮ้ย เดี๋ยวกดผิด อ่า ไปที่กิจกรรม อ่ะ ลองเอาตามนี้ดูว่าจะได้อะไร อ่ะ ลองดู อันนี้ได้อึมนะครับ อ่ะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเล่นเบรกเอากันก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดกันใหม่นะครับ มา มาต่อกันในผลัดเจ็ดถึงสิบสองนะครับ มาดูว่าสัปดาห์นี้จะได้ไปเท่าไหร่นะครับ มาถึงคิวของผลัดที่เจ็ดนะครับ คุกกี้รสส้มนะครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เอารสส้มมาวิ่งในเบรกเอานะครับ ก็คือเป็นการปรับความสามารถไง อ่า โมนาไทม์นะครับ อุ้ย หืม นึกว่าชน อ่ะฟื้นคืนชีพนะครับ อ่ะได้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านนะครับ ตอนนี้คะแนนรวม หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม ล้าน ต่อไปผลัดที่แปดนะครับ อ่า อ่า ยังไม่ดูแล้วกันโฆษณา คะแนนใกล้ครบร้อยละ อันนี้ถ้าเป็นสองอันเนี้ย อ่า ผงเวทมนต์หนึ่งพันกับตังหนึ่งแสนเนี่ย อันเนี้ยมันแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเนาะ ส่วนนอกเหนืออีกสามชิ้นเนี่ย มันแลกจำกัดจำนวนครั้งนะครับ อย่างกุญแจสุ่มคุกกี้เนี่ย อ่า แลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ โพชั่นเพิ่มร่างแลกได้ห้าครั้ง และเพชรสามร้อยแลกได้เจ็ดครั้งนะครับ ก็คือมันจะมีตัวเลขบอก อ่ะ ต่อไปผัดที่แปดนะครับ คุกกี้กุหลาบ เมื่อกี้จะไปกดปุ่มซ้ายแล้วเมื่อกี้เกือบกดผิด อือหือ เวเลยพลาดขวดเลือด รีใหม่เลย อืม ได้ละ อ่ะฟื้นคืนชีพนะครับ อ่ะรอบสุดท้าย ได้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านนะครับ ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ล้านนะครับ เดี๋ยว ปิดแจ้งเตือนก่อน เมื่อกี้ผมลืมปิด อ่ะ ต่อไปนะครับ ผัดที่เก้านะครับ คุกกี้แสงจันทร์ อ่า ตอนนี้เหลือ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลือสี่ผัด เดี๋ยวผมขอดูผัดที่เหลือก่อนนะว่าเป็นตัวอะไรบ้าง มีแสงจันทร์ แก้วมังกร บูพาย แล้วก็ผักโปยเล้ง อืม ผมขอเอา ปืนฟองสบู่มาใช้กับผัดนี้ดีกว่า เพราะว่าแสงจันทร์เนี่ยผมจำได้ว่ามันจะมีอยู่ผัดหนึ่งที่ผมไอเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ พาดชน เออ ใช่ใช่พาดชน ตีสลากสมบัตินี้หน่อยดีกว่า ยังไม่ได้ตีเลย โห การตีสมบัตินี่เป็นอะไรที่ตียากนะ คือต้องอาศัยดวงจริงๆอ่ะ อืม แต่รอบนี้ติดง่ายนะ เนี่ยแป๊บเดียวบวกห้าแล้วครับ แต่บวกหกนี่น่าน่าจะติดยากหน่อย โห แต่ถือว่าดวงดีอยู่นะ ตั้งแต่บวกหนึ่งจนถึงบวกห้าเนี่ย ผมใช้ผลึกไปสามสิบกว่าเอง อ่ะ อันนี้ใช้ปืนฟองสบู่แล้วกัน ก็เท่ากับว่าจะมีสามผัดสุดท้ายที่ไม่ได้ใช้สมบัติกันชน แล้วก็ยอมแล้วกัน ผมว่าต้องมีผัดใดผัดหนึ่งที่ต้องชนแน่เลย เพราะว่าด่านนี้มันยากอยู่แล้วไง ต่อไปเป็นแก้วมังกรด้วย ผลัดที่สิบ ต่อไปน่าจะอ่าบินรอบสุดท้ายละ อ่ะได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านนะครับ คะแนนรวมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ล้าน เออที่อย่างเงี้ยไม่ชนนะ พอใส่สมบัติกันชนดันไม่ชน แต่พอไม่ใส่ปุ๊บชน อ่ะ ต่อไปผัดที่สิบนะครับ คุกกี้แก้วมังกร ก็เท่ากับว่า พอถึงบูพายปุ๊บวิ่งสดเลยครับ ไม่มี สมบัติกันชน แต่ก็จะพยายามดูแล้วกัน ตอนนี้จะสองจะสองพันล้านละ อ่ะ สองพัน ล้านไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวดูว่าจะได้ สองพัน ล้านเท่าไหร่นะครับ อืม ชนมาแล้วครับ ได้ไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับ คะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งพัน เอ้ย สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านนะครับ ต่อไปผัดที่ สิบเอ็ด นะครับ คุกกี้บูพาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดสำรับเล่นๆกันสักตาหนึ่งแล้วกัน นี่เอาตรงกลางเลย อ้าว ได้อันเดิมครับ อ่ะ ดูซิรอบนี้ได้อะไร ชอบมากเลย ก็เท่ากับว่าตอนนี้เหลือ สุดยอดไปเลยกับ อ่า ว้าวนะครับ อ่ะ ลุยกันต่อนะครับ ผัดที่สิบเอ็ด เดี๋ยวรับรางวัลก่อน อ่า ผมจะใส่สมบัติอะไรแทนดี เออ อีเตอร์ชีตนี่มันไปซ้ำกับผัดอื่นไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ๋อ ไม่ซ้ำนะครับ ไม่ซ้ำกับผัดสิบสองงั้นก็ใช้อีเตอร์ชีตแล้วกัน อ่ะโอเคลุยกันต่อครับ ผลัดสิบเอ็ดนี่วิ่งสดเลย เพราะว่าตัวสมบัติการชนที่เอาไว้ผลัดสิบเอ็ดเอาไปใช้กับตัวคุกกี้แสงจันทร์ไปละ อื้อหือชน อ่ะแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเลือดมันใกล้จะหมดพอดีไง อ่ะหมดแล้วครับ ได้ไปหนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านนะครับ ก็คะแนนรวมอยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับ ต่อไปผักสุดท้ายแล้วครับ คุกกี้ผักปวยเล้งนะครับ อ่ะตามนี้นะครับ แต่เนื่องจากเพื่อปลอดภัยนะครับ ผมต้อง เอาเหรียญไปด้วย เพราะเดี๋ยวเหรียญไม่ถึง หนึ่งพัน อ่ะเอาภูเหรียญไปด้วยครับ เพราะว่ากันแบบยังไงอะกลัวเหรียญมันจะไม่ถึง หนึ่งพัน ไง ไม่งั้นต้องมาเสียเวลารี เพราะว่าเคยเป็นบ่อยมากเลยแบบเหรียญเก็บไม่ครบหนึ่งพัน ก็เลยต้องมารีใหม่ใส่สมบัติผู้เหรียญเนี่ย ผมก็เลยต้องใส่ตอนนี้ไปเลยเพราะว่า จะได้ไม่ต้องมารีใหม่ไง อื้อหือชนมาละ จะพยายามไม่ชนอ่ะ จะพยายามเก็บโควต้าไอ้โล่ชนไว้อ่ะ ไปตรงจุดยากๆอ่ะ มันชนได้ห้าครั้งไง อ่ะ สองพันสี่ร้อยล้านแล้วครับ โอ้ สัปดาห์นี้ถือว่าได้ไปเยอะอยู่นะ โอเคอยู่ เดี๋ยวชนเอาแม่เหล็กด้วย จบไปที่เรียบร้อยครับ และผลัดนี้ได้ไป หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านนะครับ และสัปดาห์นี้จบไปที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านนะครับ อ่ะ โอเค ก็โอเคอยู่นะ ได้ไปเยอะอยู่ อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Breakout Episode พิเศษที่หนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ ก็สัปดาห์นี้ได้ไป สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ